สวัสดีวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับ เอาละครับ ก็ห่างเหินไปนานสำหรับหวยไทย เพราะหวยไทยนี่ออกนะครึ่งเดือนที <laughs> นะครับ จริงๆหวยไทยมันออกไปนานแล้วแหละ แต่ว่าตามธรรมเนียมเราก็ต้องมาตรวจทานการบ้านกันก่อนเนาะ ก็ผมได้ลงคลิปตัวนี้ไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาเนาะ เพื่อทำนายผลวันที่ สิบหก นะครับ แต่ว่าทุกท่านคงรู้แล้วแหละนะ ว่าผลมันออกอะไรละนะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะ ก็คือหวยไทยที่มันออกไปละ ของวันที่ สิบหก สิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าเรามาตรวจทานการบ้านกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปงวดหน้า
ตำไทยใส่ถั่ววันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า ไม่ต้องสงสัยนะครับ
ก็
ตำไทยตำลาว ตำฮานอย เลี่ยงบาลีทั้งนั้นเลย ไม่งั้นโดนแบนนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้นะ ผมโดนแบนไปแล้วรอบนึงนะครับ ฝั่งซ้ายมือเรามาดูเลขท้ายสองตัวกันก่อนดีกว่า เลขท้ายสองตัวเลขที่ออกก็คือ หกสาม นะ เรามาตรวจทานการบ้านของเราก่อนดีกว่าว่าไอ้ที่ทายไปเนี่ยเป็นมีได้ผลยังไงบ้างนะ ก็ <laughs> เห็นนี่ไหมพริกสองเม็ด <laughs> ก็คือเลขท้ายสองตัวนะ เลี่ยงบาลีนะครับ เรามาดูการคำนวณในแบบแมทริกกันก่อนดีกว่านะ หกสาม นะครับ ผมไล่ทีละชุดเลย โอ้แมทริกนี่มีตัวหนึ่งนะ หกห้า หกห้า นะ ที่เหลือไม่ถูกนะครับ ผมกระโดดย้ายไปที่การคำนวณในแบบ frequency เลยแล้วกัน โอ้หกสาม อันนี้ก็มี หกเก้า หกห้า หกหก หกแปด โอ้หกเยอะมากเลย แต่เยอะมากก็ไม่ถูก <laughs> นะ พอไม่ถูกเรา แต่มันก็เฉียวๆนะ พอได้ลุ้นบ้าง พอได้เสียวตัวโกงนะ โอเค เราไปดูรางวัลที่หนึ่งกันนะ รางวัลที่หนึ่ง พลิกหกเม็ด เห็นไหม ฝั่งซ้ายมือ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกก็คือ เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า เราดูไอ้ที่เราคำนวณไว้สิ โห มีการคำนวณในแบบแมทริกนะ เก้า เก้า เรามาไล่กันทีละชุด สี่ แปด หก ห้า สี่ มีแต่สี่ชุดนี้ถูก สี่ แปด หก ห้า โอ้ การคำนวณแบบแมทริกไม่ ไม่ถูกเลยนะ เรากระโดดมาดูที่การคำนวณในแบบ frequency แล้วกันนะ เก้า เก้า สี่ มีเก้า โอ้โห เก้าตัวหน้าเห็นไหม ถูกหมดเลย เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า มีสี่ สี่ห้า สี่หก อืม สี่แปดหกห้า อ๋อ สี่แปดหกห้า ก็ อืม ไม่มีถูกครับ สำหรับงวดนี้นะ หวยไทยมันนานๆออกทีอะนะ มันสถิติมันก็มัน มันก็นะ ก็อย่างว่าแหละ <laughs> นานๆออกที มันไม่เหมือนหวยฮานอยออกทุกวันนะ ผิดไปสี่งวดก็คือสี่วัน แต่หวยไทยถ้าผิดไปสี่งวดนี่ก็คือสองเดือน ใช่ไหม อ่า ปกติแล้วนะ ธรรมดาด้วยแหละครับ เลข เอ่อ หวยนะ เป็นกา เป็นเลขสุ่มแบบสมบูรณ์อ่ะ หลายๆคลิปแหละผมจะพยายามพูดนะครับ หวยเป็นเลขสุ่มแบบสมบูรณ์ มันไม่มีวิธีการคำนวณแบบไหนที่จะได้ผลลัพธ์ที่เที่ยงตรงหรือแม่นยำนะ หรือแม้แต่วิธีที่ผมนำมาเสนอแบบนี้ด้วยนะ วิธีการคำนวณแบบนี้นะ แต่ว่าเราก็ใช้สถิตินะ เอามาคำนวณด้วยทางวิธีการทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการรันให้มันเร็วขึ้นนะครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา แต่ว่าไอ้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้การันตีหรอกว่ามันจะถูกต้องแม่นยำนะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้เป็นแนวทางให้ท่านพิจารณานะครับ เผื่อท่านใดยังไม่ฝัน ฝันไม่ดีอย่างเงี้ยนะ หรือองค์ยังไม่ลง องค์ไม่ลงสักที <laughs> ลูกหลานท่านกวนใจท่านนอนไม่หลับ <laughs> นะ ก็เผื่อจะเป็นตัวเลขไว้ให้ท่านพิจารณาดูนะครับ ว่าเออ ท่านอาจจะมีตัวเลขสะกิดใจอยู่นิดๆนึง แล้วก็มาดูตัวเลขของผมเทียบดูแล้ว เออ มัน มันน่าจะใช่นะ น่าจะตรง <laughs> มันก็เลยดูน่าจะถูกก็เลยซื้อซะนะ สรุปก็คือเอาไว้พิจารณาแต่การันตีอะไรไม่ได้นะสำหรับเลขที่ออกจากการคำนวณแบบนี้นะ อันนี้ผมยืนยันเลยนะว่าการันตีอะไรไม่ได้ แต่บางครั้งมันก็มีถูกบ้างเฉี่ยวบ้างนะ มัน มันก็อาจจะเป็นความบังเอิญทางสถิตินะครับ ผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้มาแสดงอภินิหารอะไรนะ ผมไม่ได้มาบอกว่าช่องผมเป็นช่องที่มีความแม่นยำในการทำนายอะไรนะ ไม่มีองค์ไม่มีเจ้าอะไรนะ ผมอะใช้สถิติกับคณิตศาสตร์นะ โอเค พูดมานานละ เดี๋ยวเราไปทำนายผลหวยไทยกันดีกว่า ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูหน่อย หนึ่งกันยา โอเค วันที่หนึ่งกันยานะครับ ผมกดรันโปรแกรมนะ ผมกดเลือกเมนูที่หนึ่งเพื่อทำนายผลหวยไทย โอเค ผมไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกันนะสำหรับตารางสรุปผลก็จะมีตารางสรุปผลของเลขท้ายสองตัวกับรางวัลที่หนึ่งนะ เรามาดูเลขท้ายสองตัวกันก่อนดีกว่า ด้วยการคำนวณในแบบเมทริกนะ ก็คือวิธีการคำนวณในแบบเมทริกกันแหละ เราได้เลขสีเขียวสองหลักทั้งหมดสิบชุดตามนี้นะครับ ลองดูซิมีตรงใจท่านบ้างหรือเปล่า ไกลหวยออกแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการทางคำนวณทางแบบ frequency นะ เราก็ได้เลขสีฟ้าสองหลักทั้งหมดสิบชุดตามนี้ครับ เป็นไงบ้างครับผมว่าวันนี้วันที่สามสิบแล้วนะอีกสองวันก็จะวันที่หนึ่งแล้วนะ น่าจะมีคนที่มีตัวเลขในใจแหละถ้าดูแล้วมันตรงกับที่ผม ทำนายออกมาก็ เอะอะเอะอะลองดูแล้วกันนะจิ้มซะ นะเอาไปซื้อซะ เผื่อมันจะถูก นะครับ มันไม่ใช่หลักทางคณิตศาสตร์หรือสถิติอะไรเลยมันเป็นหลัก ตามใจตัวเองเลยนะ โอเคเรามาดูรางวัลที่หนึ่งกัน ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวหกหลักทั้งหมดสิบชุดนะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้าหกหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกัน เป็นยังไงครับ เลขสองชุดสองตารางนี่มีตรงใจท่านบ้างหรือเปล่า นะโอ้แต่ดูโอ้โหดูเจ็ดมาเนี่ย <laughs> รางวัลที่หนึ่งเนี่ย นะเลขบนเนี่ย ไม่รู้เจ็ดจะมาหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย การคำนวณแบบ frequency ก็มีเจ็ดนะ เนี่ยไอ้แมทริกนี่ก็เจ็ดทั้งชุดเลยเนี่ยเห็นไหม อืมลองวิ่งเจ็ดดูดิรอบเนี้ย <laughs> ลองวิ่งเจ็ดดูจะได้ไหม ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวก็ตามนี้เลยนะมันก็ มันไม่ซ้ำกันหรอกเนาะ เลขท้ายสองตัวจริงๆอ่ะเลขท้ายสองตัวถ้าคุณซื้อยี่สิบตัวเนี่ยนะ นี่ผมจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มันก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ บวกกับการคำนวณทางสถิติไปอีกเนี่ยอย่างเงี้ยโอกาสมันก็จะสูงขึ้นนะนะ แต่โอเคแหละผมเข้าใจแหละว่ามันซื้อไม่ได้หรอกยี่สิบตัวมันเยอะเกิน เนาะก็ลองดูแล้วกัน ผมว่า ในใจท่านก็อาจจะมีตัวเลขในใจอยู่แล้วแหละบางส่วนนะก็ลองดูพิจารณาส่วนนี้ดูนะครับ ก็ยังไงก็วันที่หนึ่งนะเจอกัน วันที่หนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าเจอกันสามหวยเลย หวยฮานอยก็ออกหวยลาวก็ออกหวยไทยก็ออก วันนั้นนี่ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละเนาะ โอ้มาลุ้นหวยกันอย่างเดียว โอเคสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ